สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ลูกหมาของเราก็ ครบกำหนดแปดวันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ออกเมื่อวันอังคารที่แล้ว นี่ ทุกตัวแข็งแรงแล้วก็อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ยังไม่ลืมตานะ น่าจะ อาทิตย์หน้าน่าจะลืมตานะคะ กินนมกันใหญ่เลย แม่ก็จะทำความสะอาด คอยเลียลูกๆนะคะ ไม่ให้เปื้อน อันนี้กำลังแย่งนมกันอยู่นะ ขี่กันไปขี่กันมา ถัดไปด้านข้างก็จะเห็น พ่อหมานอนอยู่นะคะ เฝ้าลูกไม่ห่าง ลูกหมาของเราก็มีตัวเมียสามตัว ตัวผู้สามตัวนะคะ วันจันทร์ทับหัวลูกหรือเปล่าอ่ะ วันจันทร์ทับหัวลูกหรือเปล่า โอ้ นอนทับเต้าอยู่นี่เอง เดี๋ยวไว้น้องลืมตาแล้วนะคะ เราจะมาจับให้คุณผู้ชมทางบ้านดูทีละตัวละตัวนะคะ ว่ามันน่ารักขนาดไหนนะ แล้วก็จะได้เห็นแบบชัดๆด้วย นี่ ตอนนี้น้องยังไม่ลืมตานะคะ ก็เลยไม่อยากไปจับน้องมาก ไว้รอน้องลืมตาแล้วดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูทีละตัวนะคะ ว่าแต่ละตัวน่ารักขนาดไหน มาดูความรัก ความรักของนวลจันทร์ที่มีต่อลูกๆนะคะ อยู่กับลูกคอยดูลูกแล้วก็เลียลูกไม่ห่างเลย ใครที่สงสัยนะคะว่ายาคุมชนิดเม็ดกินได้ผลไหมนะ นี่เลย ไม่ได้ผลค่ะ ยาคุมชนิดเม็ด กินแล้วก็มีลูกเหมือนเดิม อยากจะทำหมันน้องนะคะ แต่ว่าไม่มีงบประมาณ ส่วนนางก็ชอบมีลูกด้วย นางชอบมีลูกเล็กแล้วก็เลี้ยงลูกเล็กอย่างนี้นะคะ เสียงดูดนมน้องก็จะเจ็บๆๆๆอย่างนี้นะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนน้องลืมตาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปช็อตรายวันสั้นๆให้ได้ดูทุกวันนะคะ เพื่อให้คลายคิดถึงน้อง เพราะว่าน้องน่ารักมากๆเลย ถ้าเราไม่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะๆตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพอน้องโตเราก็ไม่มีวิดีโอน่ารักน่ารักอย่างนี้ไว้ดูอีกแล้วเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ นวลจันทร์ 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 สวัสดีคุณผู้ชมเร็วๆ จุ๊บๆคุณผู้ชมก่อนเร็ว จุ๊บๆ จุ๊บๆ จุ๊บๆ